สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเขียน Python นะครับ โดยใช้เนื้อหาคณิตศาสตร์ในหัวข้อเรื่องของเซตนะครับ โดยจะมาเขียนลงบน Google Colab นะครับ โดยใช้ Python เขียนให้เห็นความสำคัญระหว่างเซตที่เราเรียนในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ว่ามันมีความสำคัญยังไงในการเขียนโปรแกรมนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยก็เปิด Colab เข้ามานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อมันก่อนครับ ผมจะตั้งชื่อว่าเรียนเซตด้วย Python นะครับ อ่า Python อี พี หนึ่งแล้วกันครับ อี พี ศูนย์หนึ่ง อ่า เสร็จแล้วก็ enter ไว้นะครับ มา เสร็จแล้วก็จะเอาโจทย์นี้นะครับ อ่า เอาโจทย์นี้ให้หาพื้นที่ที่แรงเงา เพราะฉะนั้นประเด็นที่หนึ่งเราก็ต้อง บอกกันนะครับว่า universe คืออะไรบ้าง ก็การเขียนก็เหมือนกับ ในคณิตศาสตร์นะครับ อ่าผมก็ใช้ U ตัวใหญ่เท่ากับนะครับ วงเล็บปีกกา กดไปหนึ่งครั้งมันจะขึ้นวงเล็บตัวหลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็พิมพ์ อันนี้ universe ก็คือทั้งหมดนะครับ ก็หนึ่งถึงแปดนะครับหนึ่ง คอมมาสอง คอมมาสาม ไล่ไปจนถึงแปดนะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่า เสร็จแล้ว ลองกด U ดูครับ อ่า ลองการให้มันรันว่าเรา ใส่ถูกไหมนะครับ อ่า นี้บั๊กนิดนึงครับ อันนี้ เอาให้สวยงามครับ เมื่อกี้รีบไปหน่อย อ่า กดปุ่มรันตรงนี้ครับ ถ้าถูกเลือกขึ้นเซตของ Universe เท่ากับหนึ่งถึงแปดนะครับ รอสักครู่นะครับ มันกำลังประมวลผลอยู่นะครับ Initializing อ่า โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะคราวนี้ถ้าเราต้องการให้มันพิมพ์ว่า universe เท่ากับตัวนี้ อ่า เราก็มาแก้นิดนึงครับ ก็ใช้คำสั่ง print นะครับ แล้วก็วงเล็บ คราวนี้การจะให้ มันพิมพ์ว่า u เท่ากับ u เท่ากับเนี่ยมันเป็น text นะครับ เพราะฉะนั้น text ที่จะให้มันพิมพ์จะต้องใส่อยู่ในเครื่องหมาย double quote หรือ single quote ก็ได้ครับ ผมใช้ double quote ก็แล้วกันนะครับ อ่า เท่ากับใช่ไหมครับ แล้วก็วรรค แล้วก็ปิด นี่คือปิดอยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะครับ แล้วก็ ใช้คอมมาครับ แล้วก็วรรค แล้วก็พิมพ์ตัว u แล้ววงเล็บปิดครับ เดี๋ยวพอเรารันใหม่มันจะพิมพ์คำว่า universe เท่ากับเหมือนบรรทัดแรกนะครับ อ่า มาดูกัน อ่า โอเคไหมครับ อ่า นี่อาจจะ เว้นตรงนี้ อ่าโอเคนะครับ เพราะว่าพอใส่คอมมาเนี่ยมันจะเว้นวรรคให้แล้วหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่เว้นวรรคอีกทีมันก็จะดูไม่สวยงามครับ เหมือนตะกี้นี้นะอ่าคราวนี้เราก็มาพิมพ์เพิ่มเข้าไปครับเป็นเซต A นะครับเซต A ตามโจทย์เราก็เป็นอะไรครับ สมาชิกอยู่ในเซต A ก็ หนึ่ง สอง สี่ เจ็ดนะครับหนึ่ง สอง สี่ เจ็ดอ่ะแล้วก็เราต้องการมัน print A ครับ เราก็ง่ายๆครับ copy ตรงนี้มาครับ copy code มา แล้วก็เคาะ enter ครับแล้ววางไว้ครับแล้วนี่ก็เปลี่ยนเป็น A อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น A แล้วก็เอาเมาส์คลิกตรงปุ่ม run นะครับ run cell อ่าโอเคครับ A ก็เป็นหนึ่ง สอง สี่ เจ็ดทำนองเดียวกันครับ เราก็ copy มาครับพิมพ์ B B คืออะไรครับสอง สาม หก เจ็ดอ่า B ก็เป็นสอง สาม หก เจ็ดอ่าเจ็ดถูกแล้วครับ เราก็เหมือนเดิมครับ copy code นี่มา enter ลงมาครับ แล้วก็วาง แล้วเปลี่ยน A เป็น B ครับ อันนี้ก็เปลี่ยนตัวแปร A เป็นตัวแปร B ครับ แล้วก็กด run เหมือนเดิมครับ อ่าสองสามหกเจ็ดต่อไปก็พิมพ์ C ครับ set C ใช่ไหมครับ อ่า C ก็เป็นอะไรครับ สี่ หก เจ็ด แปดอ่าก็มาแก้ครับ สี่ หก เจ็ด แปดแล้วก็เหมือนเดิมครับ copy ตรงนี้ออกมาครับ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็วางลงไป แล้วก็เปลี่ยนเป็น C แล้วนี้ก็ C แล้วก็กด run ดูครับ อ่า C ก็เป็น แปด สี่ หก เจ็ด สังเกตนะครับ มันจะไม่เป็น สี่ หก เจ็ด แปด เพราะว่าโปรแกรมภาษา Python เซตนี่มันจะใช้ memory ให้น้อย เพราะนั้นก็จะไม่มีเรียงลำดับให้เรานะครับ เพราะนั้นมันก็แล้วแต่ว่ามันเอาเลขอะไรขึ้นมา ซึ่งจะเห็นเมื่อกี้ U A B นี่โชคดีว่ามันเรียงเราก็เลยรู้สึกว่ามันเรียงให้แต่จริงเขาจะไม่เรียงนะครับ เพราะเพื่อประหยัด memory นะครับ อ่า เสร็จแล้ว เราต้องการคำตอบพื้นที่แรงเงาที่เป็นสีฟ้าๆนี่นะครับ อันนี้ง่ายๆใช่ไหมครับ อันนี้คืออะไรครับ เซตของ C นะครับ ลบด้วยเซตของ A อ่า อันนี้ก็คือ C ลบ A แล้วก็ปริ้นเป็น C ลบ A นะครับ การลบกันนี่ก็ไม่ยากครับ ใช้เหมือนเซตเลยครับ C ลบ A อันนี้ก็พิมพ์เหมือนกันครับ C ลบ A จะเห็นว่าผลต่างครับ จะทำตามคณิตศาสตร์ทุกอย่างเลยมาดูครับว่า C ลบ A ได้หกกับแปดจริงไหมครับ อ่าเห็นไหมครับเขาบอกแล้วมันไม่เรียงลำดับครับมันจะเป็นแปดแล้วก็แล้วก็หกอ่าโอเคไหมครับ อันนี้คือ C ลบ A นะครับ อ่าคราวนี้ถ้าเราอยากหาเป็น A union B อ่า A union B นะครับ อันนี้นอกเหนือจากที่โจทย์ให้แล้วนะครับ อันนี้เราจะมาทำตามตัวดำเนินการทั่ว ๆ ไปที่มีเกี่ยวกับเซตนะครับ A union เครื่องหมาย union ไม่มีเราใช้ U ตัวเล็กแทนนะครับแล้วก็ B ส่วนใน Python นะครับ ตัวย่อสำหรับ union คือตัวนี้นะครับ A แล้วเครื่องหมายขีดตรงครับที่อยู่บน backslash หรือตรงตัวคออักษรคอควายกับคอคนนะครับอ่า backslash ไปไม่ใช่โทษครับตัวไปนะครับ แล้วก็ B อันนี้คือความหมาย union นะครับ นี่คือ union เพราะนั้น A union B ก็เป็นอะไรครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ดอ่าเรามา run ดูครับว่าใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ดอ่าโอเคนะครับ ต่อไปเป็น intersect ครับ intersect อ่าผมก็ copy code ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นบรรทัดใหม่อ่า intersect มันไม่มีตัว n ก็อ่าผมใช้ตัว n เล็กแล้วกันแทน intersect แต่ intersect ในภาษา Python ก็ใช้ตัวนี้ครับ ampersand หรือเครื่องหมายและนั่นเองครับอ่านี้ไม่น่ายากครับพอ intersect การ A intersect B ได้แล้วครับสองกับเจ็ดอ่ามาดูได้ได้สองกับเจ็ดจริงไหมอ่าสองกับเจ็ดจริงนะครับ ต่อมาที่แตกต่างกันก็คือ complement นะครับ complement อ่าสัญลักษณ์ complement บน Python นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้โอเคเป็นเครื่องหมายคำพูดเราเราใช้ได้ครับเราใช้ a prime ใช่ไหม a prime นะครับ มันจะขึ้นมาหลายอันอ่าลบออกไปครับเอาตัวเดียวนี่คือ a prime แต่ใน a prime เนี่ยเวลามาเป็นสัญลักษณ์เนี่ยมันจะไม่ใช้เครื่องหมายตัวนี้ครับเพราะมันถูกใช้ในเรื่องการใช้เครื่องหมายคำพูด แล้วก็เลี่ยงไปใช้ตัวนิยามของมันครับ A prime ก็คืออะไรครับที่เป็น universe และไม่อยู่ใน A ก็คือเรื่องผลต่างเนี่ยครับก็คือใช้ U ลบ A นะครับ นี่คือ A prime อ่ะมา run ดูครับ A prime จะต้องได้อะไรครับสาม ห้า หก แปดอ่าดูครับ A prime สาม ห้า หก แปดไหมอ่าโอเคครับสาม ห้า หก แปดอ่าทำนองเดียวกันนะครับ B prime C prime อ่าเดี๋ยวทำทีเดียวเลยก๊อปมาครับ B prime อ่าแล้วก็ทำ C prime เลยนะครับ B B C prime แล้วก็ C ถูกไหมครับ ถ้าเป็น A prime B prime C prime เราจะใช้ universe ลบ A universe ลบ B แล้วก็ universe ลบ C อ่ะ B prime ต้องได้นะครับหนึ่ง สี่ ห้า แปดนะคราวนี้ถ้าเรายังไม่ต้องการให้มันแสดงผลนะครับ กดเครื่องหมาย sharp ครับ เพื่อให้มันดูเป็นคอมเมนต์นะครับนั้นต้องการให้ดู B ก่อน B prime ก็เป็นอะไรครับหนึ่ง สี่ ห้า แปดอ่ะมาดูได้หนึ่ง สี่ ห้า แปดจริงไหมครับอ่าไปครับหนึ่ง สี่ ห้า แปดอ่ะต่อไปมาดู C prime สิอ่า C prime ต้องเป็นหนึ่ง สอง สาม ห้าอ่ะหนึ่ง สอง สาม ห้าอ่ะโอเคครับวันนั้นวันนี้เป็นการเรียนเซตเบื้องต้นนักเรียนจะเห็นว่าการเขียนเซตในภาษา Python นี่เหมือนกับเรียนในคณิตศาสตร์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปยกเว้นมีตัวว่า A prime เท่านั้นนะครับ ที่ใช้นิยามของเซตนะ U ลบ A U ลบ B นอกนั้นเหมือนกันหมดเลยนะครับเห็นไหมผลต่างตัวเพียงแต่ว่าตัว union ใช้ตัว pipe ตัว intersect ใช้ตัว ampersand อ่ะโอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบการสอนเซตด้วย Python ใน อี พี หนึ่ง ไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ